เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณน้อยครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณน้อยเธอนำมาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเอง เมื่อตอนที่คุณน้อยได้ไปทำงานที่ร้านขายเสื้อผ้าแบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งในห้างเล็กๆ เป็นแบรนด์ใหญ่แต่อยู่ในห้างเล็กพอเข้าใจนะฮะคุณผู้ฟัง ย้อนกลับไปครับราวๆสามปีกว่า เธอเล่าให้ผมฟังว่าตอนนั้นเธอเพิ่งจะตกงานนะจากการเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารที่ร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งเพราะว่าตัวร้านถูกปิดตัวลงครับ ทำให้ตัวเธอเองก็ต้องเร่ร่อนหางานอื่นทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเธอมาเจอว่ามีการรับสมัครพนักงานขายเสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งในห้างแถวบ้านเธอ เพราะงั้นคุณน้อยเธอก็เลยไม่รอช้า รีบกรอกใบสมัคร แล้วก็ไปสมัครงานด้วยตัวเองทันที ไม่นานนักสรุปแล้วได้งานครับคุณผู้ฟัง และด้วยความที่เธอหลังชนฝาเนาะทำอะไรไม่ได้ได้งานแล้วก็ต้องพยายามทำเต็มที่เธอก็เลยตั้งใจทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำเลย ใครขอให้อยู่แทนวันไหนหรือว่าสลับวันหยุดสลับเวรยังไงคุณน้อยเธอเอาหมด จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยผ่านไปเรื่อยๆครับ ด้วยความที่เธอทำงานเก่งเนาะแล้วก็ทำงานหนักมาโดยตลอด เพราะงั้นเธอก็เลยเป็นที่หมายปองเข้าหน้าเข้าตากับผู้จัดการร้านมากๆ ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าผู้จัดการจะชอบคุณน้อยเป็นพิเศษ โดดเด่นกว่าเพื่อนๆในร้านหลายคนจนมันมีวันหนึ่ง ในวันนั้นเนี่ยคุณน้อยทำงานเป็นปกติตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนะครับ ก็คือทำงานลากยาวเลย ในขณะที่ตัวเธอเองกำลังจัดเสื้อผ้าในร้านให้เข้าที่ แล้วก็เก็บข้าวเก็บของ เพื่อนที่ทำงานด้วยกันหลายคนทำหน้าที่ตัวเองเสร็จแล้วก็เริ่มกลับบ้านกันไปแล้วนะครับ จนกระทั่งเหลือคุณน้อยเพียงแค่คนเดียว ในจังหวะนั้นขณะที่เธอกำลังเก็บร้านแล้วก็ไล่ปิดไฟไปตามโซนต่างๆ จู่ๆตัวเธอดันได้ยินเป็นเสียงกุกกักดังมาจากโซนห้องลองชุด ไอ้เสียงที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นเสียงของไม้แขวนเสื้อที่มันกระทบกัน แล้วก็มีเสียงคนเหมือนกับกำลังจะพูดคุยกันบ่นพึมพำจับใจความได้ยาก พอได้ยินแบบนั้น คุณน้อยเธอก็เดินเข้าไปใกล้ มุ่งตรงไปยังห้องลองชุดห้องแรก ก่อนจะตะโกนถามไป ว่ายังมีใครอยู่หรือเปล่าคะ หลังจากนั้นครับจู่ๆเสียงพูดคุยของใครบางคนที่ได้ยินก่อนหน้านี้เนี่ยมันดันเงียบไป แล้วในจังหวะนั้นเอง ขณะที่คุณน้อยเธอกำลังก้าวเท้าเดินไปใกล้ๆ เธอดันได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดออกมาเบาๆจากในห้องลองชุด ว่ายังมีคนอยู่อีกเหรอ ในตอนนั้นครับ ทันทีที่คุณน้อยเธอได้ยิน เธอก็คิดเอาไว้แล้วล่ะว่าน่าจะเป็นโจรหรือไม่ก็ต้องเป็นขโมยอย่างแน่นอน เธอเลยตัดสินใจเอื้อมมือไปกระชากผ้าม่านที่ปิดเอาไว้อยู่หน้าห้องลองชุดห้องแรก เพียงแต่ว่าหลังจากนั้น มันดันมีแต่ความว่างเปล่า พร้อมกับเสียงพูดคุยกันก่อนหน้านี้ที่คุณน้อยได้ยินหายไป เพราะงั้นครับ เธอก็เลยค่อยๆเปิดไล่ไปเรื่อยๆ เปิดห้องหนึ่ง ห้องสอง ห้องสาม แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ได้เจออะไรเลย ในตอนนั้นครับคุณน้อยเธอยืนสงสัยกับตัวเองพักใหญ่นะ ว่าไอ้เสียงพูดแล้วก็ประโยคที่ได้ยินของผู้หญิงปริศนาก่อนหน้านี้เนี่ย มันดังมาจากไหนแล้วมันคืออะไรกันแน่ แต่ด้วยความที่มันหาคำตอบไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลย คุณน้อยเธอก็เลยจำใจจะต้องปล่อยเรื่องนี้ให้มันผ่านไป ซึ่งหลังจากคืนวันนั้นครับคุณน้อยเองก็เดินสำรวจรอบร้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดร้านกลับบ้านมานอน พอเธอหัวถึงหมอนปุ๊บเธอก็หลับไปด้วยความเพลีย ก่อนจะมาสะดุ้งตื่นอีกทีนึงในตอนที่เธอรู้สึกว่าเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่หน้าห้องนอน คุณน้อยในตอนนั้นครับเธอเหลือบมองดูนาฬิกาแล้วก็เห็นว่าเวลาตอนนั้นมันคือตีสามกว่า ตีสามกว่าแต่มันดันกลับมีเสียงเหมือนคนพูดพึมพำดังอยู่นอกห้องนอน ทั้งๆที่ในบ้านหลังนี้มันไม่เคยมีใครเดินเล่นตอนตีสามในตัวบ้านเลย เธอไม่รอช้าครับรีบลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็พยายามเงี่ยหูฟังสิ่งที่ดังอยู่ด้านนอกอย่างตั้งใจ ก่อนจะแง้มประตูห้องนอนตัวเองออกอย่างช้าๆและในวินาทีนั้นเองทันทีที่สายตาของเธอสาดส่องออกไปนอกห้องเธอก็เห็นว่าที่หน้าห้องนอนของเธอมันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวสูงยาวมากๆขายาวมากๆยาวซะจนหัวของเธอติดบนเพดานบ้าน และตัวของเธอเนี่ยก็ผอมมากๆผอมแบบผอมแห้งหนังแทบจะติดกระดูก ผมของผู้หญิงคนนั้นดำยาวแล้วก็ลากมาถึงพื้น คือมันดูประหลาดมันดูสัดส่วนผิดมนุษย์มนามากๆในตอนนั้นครับคุณน้อยเองเธอตกใจสุดขีดแต่ไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะว่าพอมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นมันดันมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันถูกสะกด สะกดให้จ้องมองเธอคนนั้นแบบละสายตาไม่ได้ ก่อนที่จะเห็นผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินผ่านหน้าประตูห้องไป ซึ่งในเสี้ยววินาทีที่ร่างของผู้หญิงที่หน้าห้องคนนั้นเดินเข้าไปมุมมืดของตัวบ้าน มันก็เหมือนกับว่าคุณน้อยเธอได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เธอจึงค่อยๆปิดประตูแล้วก็ลงกลอนห้องตัวเอง ก่อนจะมุ่งตรงกลับมาที่เตียงแล้วก็พยายามสวดมนต์อยู่พักใหญ่ ซึ่งในคืนวันนั้นมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกครับเพราะว่าหลังจากนั้นประมาณสิบนาทีได้มั้ง จู่ๆมันดันมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาจากหน้าห้องนอน ในตอนแรกคุณน้อยเธอก็คิดว่าเป็นแม่เธอหรือเปล่า แต่ในวินาทีนั้นในขณะที่เธอกำลังตัดสินใจจะลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็ไปเปิดประตูห้องดู มันดันมีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นมาแล้วก็ดันเป็นเสียงของผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน ยังมีคนอยู่หรือเปล่านะ เท่านั้นแหละครับคุณน้อยเธอรีบยกผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงทันทีแล้วก็พยายามทำตัวให้นิ่งเงียบที่สุด ก่อนที่หลังจากนั้นหลังจากเสียงเคาะประตูและเสียงทักของผู้หญิงคนนั้นที่หน้าห้องหายไป มันก็ตามมาด้วยเสียงลากเท้าที่ดังไปมาอยู่เรื่อยๆโดยที่ตัวคุณน้อยเองเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเวลามันผ่านไปนานแค่ไหนเพราะว่ากว่าเธอจะมารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือเธอผล็อยหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ลืมตาขึ้นมาอีกทีนึงก็คือเช้าวันใหม่แล้ว ซึ่งถึงจะเป็นเช้าวันใหม่นะครับแต่วันทั้งวันในวันทำงานของเธอวันนั้นน่ะมันก็เหมือนกับว่ามีเรื่องของสิ่งที่เธอเจอเมื่อคืนวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา คือไอ้เรื่องที่เจอเนี่ยมันไม่ใช่ความฝันนะครับเพราะว่าเธอมั่นใจว่าเธอเปิดประตูออกไปแล้วก็เห็นจริงๆในเช้าวันนั้นก่อนที่เธอจะไปทำงานเธอก็พยายามดูหน้าห้องพยายามดูร่องรอยทุกอย่าง ถามแม่เธอที่นอนอยู่ชั้นล่างของตัวบ้านน่ะนะครับว่าเมื่อคืนได้ยินอะไรหรือเปล่ามีเสียงอะไรแปลกๆในบ้านหรือเปล่า แต่แม่เองเขาก็บอกว่าไม่มีนะเพราะว่าแม่หลับสนิท แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น และด้วยความที่แม่เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเนี่ยแหละครับคุณน้อยเองเธอก็เลยไม่อยากจะเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้แม่ฟังเพราะว่ากลัวว่าแม่เขาจะกลัวไปด้วย ในวันนั้นเธอจำได้ว่าเธอทำงานตามปกติทุกอย่าง จนกระทั่งเมื่อใกล้ถึงเวลาเลิกงาน จู่ๆผู้จัดการสาขานะครับก็โทรมาหาคุณน้อยแล้วก็ให้คุณน้อยดูแลความเรียบร้อยแทนผู้จัดการ เนื่องจากผู้จัดการต้องไปประชุมที่สาขาอื่น และจากคำสั่งของผู้จัดการเนี่ยแหละไอ้เรื่องเมื่อคืนที่ห้องลองชุดมันก็เลยวนกลับมาในหัวคุณน้อยอีกครั้งหนึ่ง เธอเหลือบมองดูนาฬิกานะครับว่าเวลามันสี่ทุ่มกว่าเพื่อนสนิทของเธอที่ชื่อว่าคุณเจนก็กลับบ้านไปก่อนหน้านั้นแล้ว จนกระทั่งทางร้านเหลือเพียงแค่เธออยู่คนเดียว และคือเวลาสี่ทุ่มนะครับคุณผู้ฟังต้องเป็นเวลาที่ร้านค้าปิดเรียบร้อยแล้วเพราะว่ายามจะล็อกประตู คุณน้อยเธอก็เลยพยายามรีบเก็บข้าวของทุกอย่างแล้วก็เดินตรวจตราในร้านเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงคนพูดดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงคนพูดในโซนห้องลองชุดมันดันกลับดังมากขึ้นเรื่อยๆ และมันก็เคล้าไปกับเสียงบทสวดมนต์อะไรบางอย่าง ในวินาทีนั้นนั่นแหละที่หางตาคุณน้อยเธอดันเหลือบไปมองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครบางคนที่ห้องลองเสื้อด้านใน เงานั้นมันเหมือนเป็นเงาของใครสักคนหนึ่งที่ค่อยๆยืดยาวสูงขึ้นเรื่อยๆในความมืด จนกระทั่งเงานั้นมันยืดยาวร่างของมันจนชนเพดานห้องลองชุด และในเสี้ยวจังหวะนั้นนั่นเอง จู่ๆมันดันมีใบหน้ายาวๆโผล่ออกมาจากห้องลองชุดด้านใน ใบหน้าที่คุณน้อยเห็นมันเป็นใบหน้าที่ดูน่าสยดสยองมากๆทั้งตาทั้งจมูกทั้งปากมันดูผิดที่มันดูอยู่ผิดตำแหน่งมันบิดเบี้ยวไปหมด ในตอนนั้นครับคุณน้อยเธอตกใจมากจนร้องกรี๊ดเสียงดังออกมาแล้วก็รีบวิ่งออกมาจากร้านแบบไม่คิดชีวิตเลย คุณน้อยเธอเล่าให้ผมฟังว่าวันนั้นมันเป็นวันแรกตั้งแต่เธอทำงานมาแล้วก็รีบออกมาจากร้านโดยที่ไม่ได้ล็อกร้านเลยด้วยซ้ำ พอมาถึงบ้านน่ะนะครับด้วยความที่เธอกลัวมากๆแล้วก็ทนไม่ไหว อยากจะเล่าเรื่องแล้วก็อยากจะระบายให้ใครสักคนหนึ่งฟัง เธอก็เลยโทรไปหาเพื่อนที่ทำงานของเธอที่ชื่อว่าคุณเจนน่ะนะครับที่เป็นเพื่อนสนิทในที่ทำงาน และหลังจากที่คุณเจนได้ฟังเรื่องราวที่คุณน้อยเธอเจอ คุณเจนเธอดันกลับหัวเราะเสียงดังแล้วก็หัวเราะแบบชอบใจด้วย พร้อมกับตอบกลับมาเพียงแค่ว่า น้อย ผู้จัดการน่าจะใช้งานแกหนักไปนะ หรือว่าแกเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าเลยเอาเรื่องเพ้อเจ้ออะไรพวกนี้เข้ามาในหัว มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน พอพูดจบครับ คุณเจนเธอก็วางสายไปเลย คืออารมณ์ประมาณว่าเธอเองก็ไม่เชื่อนั่นแหละ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ ถึงเธอจะกลัวแสนกลัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เธอไม่อยากเอาเรื่องนี้มาเล่าให้แม่ตัวเองฟัง เพราะว่าเธอกลัวว่าแม่จะกลัวไปด้วย ซึ่งในคืนวันนั้นครับ พอคุณน้อยเธอกลับถึงบ้านเธอก็รีบอาบน้ำเข้านอนทันทีเลย พยายามสวดมนต์ก่อนนอนด้วยนะ ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้น ในขณะที่เธอกำลังจะหลับ เธอดันได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่หน้าห้องนอนอีกแล้ว มันเป็นเสียงเคาะเดียวกันจังหวะเดียวกันกับที่เธอได้ยินก่อนหน้านี้ โดยที่หลังจากเสียงเคาะเงียบไป มันก็มีเสียงของผู้หญิงคนเดิมที่พูดด้วยคำคำเดิม ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า และเธอคนนี้ครับก็พูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้น แต่คุณน้อยเองที่รู้ดีว่าเธอไม่ใช่คน เธอก็พยายามสวดมนต์แล้วก็นอนคุมโปงอยู่นิ่งๆ คือไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อนะครับ ไม่กล้าทำอะไรหลังจากนั้น แล้วมันก็เหมือนกับว่าผู้หญิงที่หน้าห้องเธอจะเริ่มโกรธหรือว่ากำลังโมโหอะไรสักอย่าง เพราะว่าเธอเรียกคุณน้อยหลายครั้ง แต่คุณน้อยก็ไม่ยอมเปิดประตูแล้วก็ไม่ยอมตอบกลับ จนกระทั่งท้ายที่สุด เสียงเคาะประตูมันดังขึ้นมาอย่างรุนแรงครั้งสุดท้าย และผู้หญิงที่หน้าห้องเธอก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดัง ว่ากูรู้มึงอยู่ในนี้ ซึ่งจากเสียงตะโกนของผู้หญิงที่หน้าห้องนี้เนี่ยแหละ คุณน้อยเองเธอก็ร้องไห้ออกมาเสียงดัง ตะโกนเสียงดังเลย ในคืนวันนั้นครับ คุณน้อยเธอต้องทนนอนอยู่ในห้องตัวเอง ทั้งๆที่ตัวเธอก็นอนไม่หลับหรอก อยากจะโทรหาแม่ก็โทรไม่ได้ เพราะว่าโทรศัพท์มือถืออยู่ที่บ้านชั้นล่าง คือทำอะไรไปไม่ได้มากกว่าการสวดมนต์ แล้วก็อยู่บนเตียงตัวเองยันเช้านั่นแหละ ซึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเธอตั้งใจจะเล่าให้แม่เธอฟังแล้วนะ ตอนที่เธอกำลังเข้าห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัว มันดันปรากฏว่าเธอตัวร้อนจี๋แล้วก็อาเจียนด้วย คือเหมือนกับว่าเธอกำลังจะจับไข้แล้วก็กำลังจะป่วย และเพราะอย่างนี้เนี่ยแหละครับ เธอก็เลยไม่รอช้า รีบโทรไปลางานผู้จัดการทันที แล้วก็พยายามเล่าเรื่องทุกอย่างที่เจอให้แม่ฟัง โดยหลังจากที่แม่เขาฟังเรื่องที่คุณน้อยเจอนะครับ แม่เขาก็เหมือนกับว่าแม่เขาเชื่อนะ แต่ด้วยความที่แม่ก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แม่เขาก็เลยตัดสินใจโทรกลับไปหาบ้านที่ต่างจังหวัด คือบ้านที่ต่างจังหวัดของคุณน้อยครับ คุณผู้ฟังต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านชนบทธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละทางภาคอีสาน แล้วในหมู่บ้านเขาก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับหมอธรรมเนาะ หรือไม่ก็หมอผีอะไรแบบนี้ร่างทรง เป็นแบบความเชื่อท้องถิ่น แม่เนี่ยเขาโทรไปหาคุณลุงคนหนึ่งครับที่เป็นญาติห่างๆกัน และเหมือนกับว่าลุงแกจะเป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้าน ประมาณว่าเออน้อยมันเจอมาแบบนี้แบบนี้นะ ต้องทำยังไงไปแก้ที่ไหนได้บ้าง ซึ่งโลกมันก็ค่อนข้างที่จะกลมนะครับ เพราะว่าคุณลุงหมอธรรมคนนั้นบอกว่าตอนนี้อยู่จังหวัดไหนกัน อยู่กรุงเทพใช่ไหม ถ้าอยู่กรุงเทพให้ไปหาหลวงลุงหลวงน้าที่วัดนี้วัดนี้ คือบอกกับแม่คุณน้อยมาว่าตัวเราเองเนี่ยหมายถึงว่าคุณน้อยและครอบครัวนะครับ ก็มีญาติอยู่ที่กรุงเทพเหมือนกัน และท่านก็บวชอยู่เป็นพระอยู่ที่วัดนี้ และจากคำแนะนำของคุณลุงที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยแหละครับ แม่คุณน้อยเธอก็ไม่รอช้านะ พาคุณน้อยไปที่วัดวัดนั้นจริงๆ คุณน้อยเธอบอกว่าเธอจำไม่ค่อยได้นะครับ ว่าวัดอยู่เขตไหนอะไรยังไง รู้แค่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี้เนี่ยแหละ ตอนที่ไปถึงวัดแม่เขาก็พยายามติดต่อพระที่วัดนะครับ ว่ามาหาหลวงน้ารูปนี้ ชื่อท่านชื่อนี้เป็นคนที่นี่ ท้ายที่สุดเจอจริงๆนะครับคุณผู้ฟัง แต่ตอนที่เจอหลวงน้าหลวงน้าท่านบอกว่า ให้แม่คุณน้อยน่ะรออยู่ที่ด้านล่างกุฏิ แล้วก็ให้คุณน้อยเดินตามท่านขึ้นไปพร้อมกับเด็กวัด และด้วยความที่เวลาตอนนั้นมันบ่ายคล้อยแล้วนะครับกำลังจะเย็นแล้ว คุณน้อยเองเป็นผู้หญิงคนเดียว มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้หลวงน้าท่านบอกให้เด็กวัดเดินตามขึ้นมาด้วย เพราะว่าถ้าเกิดพระสงฆ์กับสีกาหรือว่าโยมที่เป็นผู้หญิงนะครับ นั่งคุยกันสองต่อสองโดยที่มีอะไรบังรอบตัวเนี่ย พระท่านบอกว่าถือเป็นการอาบัติครับ และมันน่าแปลกตรงนี้ คือในจังหวะที่คุณน้อยกำลังเดินตามเด็กวัด เดินตามหลวงน้าท่านขึ้นกุฏิไป ตอนนั้นเนี่ยแม่ของคุณน้อยไปรออยู่ที่ศาลาอีกศาลาหนึ่งแล้วนะครับ ไม่มีใครอยู่ที่หน้ากุฏินอกจากหลวงน้าเด็กวัดแล้วก็คุณน้อย แล้วไอ้จังหวะที่คุณน้อยกำลังเดินตามเด็กวัดขึ้นไปนั่นแหละ จู่ๆหลวงน้าท่านหยุดเดิน แล้วก็มองข้ามหัวคุณน้อยมา พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า อีกคนนึงน่ะ ไม่ต้องตามเข้ามานะ รออยู่ด้านล่างกุฏินั่นแหละ ตอนที่หลวงน้าท่านพูดข้ามหัวมาแบบนั้นครับ คุณน้อยเองที่ได้ยินเธอก็พยายามมองซ้ายมองขวา ตอนแรกคิดว่าแม่เธอเดินตามมานะ แต่เปล่าเลย เพราะว่าพอเธอหันหลังกลับไปมันดันมีแต่ความว่างเปล่า แล้วก็มีคุณน้อยเป็นคนสุดท้ายนี่แหละครับ ที่เดินตามเด็กวัดขึ้นกุฏิไป ซึ่งหลังจากที่คุณน้อยเธอเดินตามหลวงน้าท่านขึ้นกุฏิไปนะครับ แล้วก็นั่งลงข้างๆกับเด็กวัด หลวงน้าท่านก็ทักขึ้นมาคำหนึ่ง ว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงโดนตามขนาดนี้ โดยหลังจากนั้นครับ คุณน้อยเองก็ยังไม่ได้ทันเล่าอะไรเยอะเลยนะ คือก่อนหน้านี้แม่เขาก็มีเกริ่นไปแล้วใช่ไหมครับ หลวงน้าท่านก็โบกมือบอกเออไม่เป็นไร ก่อนที่ท่านจะยื่นน้ำมนต์มาให้คุณน้อยดื่มขวดนึง แล้วก็สวดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ คุณน้อยเธอจำได้ครับว่าในขณะที่กำลังยกน้ำมนต์ในขวดดื่ม เธอนั้นรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีใครบางคนเดินไปเดินมาอยู่ด้านล่างกุฏิ แล้วก็รู้สึกร้อนๆหนาวๆแบบแปลกๆ แล้วหลังจากนั้นพอหลวงน้าท่านสวดมนต์เสร็จ ท่านก็ถามขึ้นมา ว่าในกระเป๋าของโยมมีอะไรแปลกๆติดมาด้วยหรือเปล่า ลองหาดูหน่อย ในตอนนั้นครับคุณน้อยเองเธอก็สงสัยนะคว้ากระเป๋าตัวเองมาแล้วก็พยายามควานหาดู แต่เธอจำได้ครับว่ากระเป๋าใบนี้เธอไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าเธอพกติดตัวไปทำงานเฉยๆ และปกติแล้วนะครับกระเป๋าพอเอาไปถึงร้านใช่ไหมเขาก็จะเอาไปใส่ล็อกเกอร์เลยครับไม่ให้พนักงานหยิบของไปมา เหมือนกับว่าทางแบรนด์หรือว่าทางร้านเนี่ยให้พร้อมทำงานทั้งวัน แล้วมันก็น่าแปลกนะครับเพราะว่าในขณะที่เธอควานไปมั่วๆจู่ๆมันมีของอย่างหนึ่งที่มันเด้งเข้ามาในมือเธอ เธอรู้สึกว่านิ้วของเธอเนี่ยไปสัมผัสกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มุมกระเป๋า ก่อนที่ของชิ้นนั้นมันจะวิ่งมาหามือเธอแล้วก็ดูดติดมือเธอออกมา เธอไม่รอช้าครับค่อยๆเอื้อมมือตัวเองออกมาจากกระเป๋า ก่อนที่จะเห็นว่าไอ้สิ่งที่ติดมือออกมาน่ะ มันคือหุ่นตัวหนึ่ง คล้ายๆกับหุ่นไม้ตัวเล็กๆแล้วก็มีเส้นด้ายพันรอบตัวเต็มไปหมดเลย ซึ่งไอ้สิ่งสิ่งนี้เนี่ยแหละทันทีที่หลวงน้าท่านเห็นหลวงน้าท่านก็พูดขึ้นมา ว่ามันเรียกว่าหุ่นพยนต์ คุณน้อยในตอนนั้นครับคุณผู้ฟังเธอไม่รู้เลยว่าไอ้ของสิ่งนี้มันมาอยู่ในกระเป๋าเธอได้ยังไงแล้วก็มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ซึ่งหลวงน้าในตอนนั้นท่านก็บอกว่า โยนของชิ้นนั้นมาวางบนผ้าเหลือง คือท่านยื่นผ้าออกมาผืนหนึ่งเป็นผ้าเหลืองที่น่าจะติดตัวท่านหรือว่าผ้ารับประเคนอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะฮะ ท่านยื่นออกมาแล้วก็ให้คุณน้อยเอาหุ่นพยนต์ตัวที่ว่านี้ วางไว้บนนั้น และท่านก็เอาผ้าผืนเดียวกันนั้นนั่นแหละห่อหุ่นพยนต์เอาไว้แล้วก็เอาบาตรบาทหนึ่งที่วางอยู่ข้างๆอาสนะท่านนะนะครับครอบเอาไว้เลย ก่อนที่ท่านจะพูดขึ้นมา ว่าดูท่าน่าจะมีคนคิดไม่ดีกับโยมนะแล้วก็น่าจะเป็นคนใกล้ตัวด้วย หลวงน้าคิดว่าไม่แน่เขาอาจจะเอาถึงตายเลยก็ได้ คุณน้อยที่ได้ยินแบบนั้นครับเธอก็ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลยเพราะว่าเพื่อนที่ทำงานทุกคนรวมถึงผู้จัดการเองก็ต่างคนต่างดีกับคุณน้อยมากๆเธอเลยคิดไม่ออกครับว่าใครที่จะพยายามคิดไม่ดีกับตัวเธอ หลวงน้าท่านบอกให้พยายามคิดนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเธอคิดไม่ออกจริงๆคือคนรอบตัวเธอมีแต่คนดีๆทั้งนั้น ท้ายที่สุดพระท่านก็ให้ตะกรุดมาดอกหนึ่งเป็นตะกรุดเหมือนกับจะเป็นตะกรุดเงินน่ะนะครับคุณผู้ฟังหรือว่าตะกั่วก็ไม่รู้นะเพราะว่าคุณน้อยเองเธอบอกเธอไม่รู้เหมือนกัน ท่านบอกว่าเอาเก็บเอาไว้ แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวจะรู้ความจริงเอง พอพูดจบท่านก็ไล่คุณน้อยกลับบ้านเลย ซึ่งในคืนวันนั้นคุณน้อยเธอก็เอาตะกรุดที่ได้มาจากวัดเอาไปวางไว้บนหัวเตียงแล้วก็เข้านอนตามปกติ ก่อนที่คืนเดียวกันนั้นนั่นแหละ คุณน้อยเธอบอกว่าเธอฝันเห็นผู้หญิงตัวสูงรูปร่างแปลกๆคนเดิมมายืนอยู่ที่ปลายเตียง ซึ่งไอ้สิ่งที่มันน่าแปลกก็คือ ด้านหลังผู้หญิงแปลกๆคนนั้นดันมีเพื่อนสนิทของเธอที่ชื่อว่าคุณเจนยืนอยู่ด้วย คุณน้อยเธอบอกผมว่าเธอไม่รู้หรอกนะครับว่าฝันที่ว่านี้มันเป็นฝันบอกเหตุหรือว่าอะไร แต่หลังจากนั้นพอตอนเช้าที่เธอตื่นขึ้นมา เธอก็ลุกลี้ลุกลนโทรไปหาผู้จัดการ แล้วก็พยายามเล่าให้ผู้จัดการฟังอะนะครับว่าเมื่อวานเธอเป็นไข้แล้วก็ไปวัดมา ได้ความว่าอย่างนี้อย่างนี้ คุณน้อยเธอบอกว่าจริงๆเธอไม่อยากเล่าเรื่องนี้ให้คนนอกฟังอะนะครับ แต่ด้วยความที่ผู้จัดการเป็นหัวหน้าเธอ และเธอก็จำเป็นต้องรายงานเรื่องราวให้ผู้จัดการฟัง เธอบอกกับผมว่าเธอไม่อยากโกหกอะนะครับ เธอก็เลยบอกไปตามตรงทุกอย่าง ซึ่งผู้จัดการเองเขาก็ดีนะ เขาบอกว่า ไอ้เรื่องหุ่นอะไรในกระเป๋าอะพี่เองก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก แต่ถ้าน้อยอยากจะรู้น้อยก็ไปกรอกล้องวงจรปิดที่ร้านดูก็ได้ และจากคำอนุญาตของผู้จัดการเนี่ยแหละ คุณน้อยเธอก็พยายามไล่เรียงไทม์ไลน์นะครับคุณผู้ฟังว่าเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเธอ มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันไหน พอรู้วันแล้วก็ตีกรอบให้มันแคบลง เธอก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สรุปว่าไอ้คนที่เอาหุ่นพยนต์ที่ถูกพันสายสิญจน์เน่าๆเอามาไว้ในกระเป๋าเธอก็คือคุณเจนจริงๆด้วย โดยที่คุณน้อยในตอนนั้นก็ไม่รู้เหตุผลหรอกนะครับว่าคุณเจนทำไปเพื่ออะไร แต่หลังจากนั้นเธอตัดสินใจเลยว่าลาออกทันที คือจริงๆแล้วการลาออกมันมีผลภายใน สิบห้า วันนะครับ แต่คุณน้อยเธอบอกผู้จัดการว่าเธอต้องกลับบ้านด่วน แล้วก็ลาออกเลย ได้เงินเดือนไม่เต็มเดือนด้วยนะ ซึ่งความจริงแล้วคุณน้อยเธอบอกกับผมว่าเธอไม่อยากให้คุณเจนเธอรู้ตัว เพราะว่าถ้าหากคุณเจนรู้ตัว คุณน้อยเนี่ยแหละครับ น่าจะเป็นอันตรายมากกว่าเดิม และความจริงแล้วเธอก็ไม่ได้บอกผู้จัดการไปด้วยนะครับ ว่าคุณเจนเป็นคนทำ คือบอกผู้จัดการไปว่ากรอกล้องวงจรปิดดูแล้วเฉยๆ แล้วก็ตัดสินใจลาออกแค่นั้นเอง และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้ คุณน้อยเธอก็ไม่เคยติดต่อกับคุณเจนอีกเลย ไม่เคยได้เจอวิญญาณของผู้หญิงแปลกๆคนนั้นด้วย และมันก็แน่นอนครับ ไม่เคยเจอเรื่องราวน่ากลัวอะไรอีกเลยด้วยซ้ำ และถ้ามันเป็นแบบนั้น เท่ากับว่าเรื่องราวทุกอย่างมันก็ลงล็อก แล้วก็คลี่คลายได้หมด ว่าคนที่ทำของใส่คุณน้อยนั่นก็คือคุณเจนเพื่อนสนิทที่ทำงานเนี่ยแหละ จากที่ผมฟังเรื่องนี้ของคุณน้อยมาครับ ผมค่อนข้างที่จะเข้าใจเหตุผลนะว่าทำไมคุณน้อยถึงแบบโดนของอะไรแบบเนี้ย คือเป็นที่รักของทุกคนเนี่ยมันดีครับ แต่เป็นที่รักของคนที่เขาอิจฉาเราเนี่ย บางทีแบบเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเหมือนกันนะ ใช้คำนี้ได้หรือเปล่า ทำคุณบูชาโทษอะไรแบบนี้ครับ เราดีกับเขาแล้วก็เขาดีกับเรากลับมาดีตอบมาเนี่ย เราไม่รู้เลยนะว่าลึกๆในใจแล้วเขาอิจฉาเราหรือเปล่า คุณน้อยเธอบอกผมว่าเธอหลังชนฝาแล้วเธอต้องทำงานเต็มที่จริงๆรับทุกเวรรับทุกไม้จริงๆจนผู้จัดการเนี่ยไว้ใจคุณน้อยครับเพิ่งมาทำงานได้ไม่นานแต่ผู้จัดการอะไรก็ใช้คุณน้อยหมดคือแบบได้หน้าได้ตาพูดตรงๆครับมันก็อาจจะมีคนในที่ทำงานเนี่ยไม่ชอบคุณน้อยก็เป็นได้ โดยเฉพาะคุณเจนเอง และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับมันอาจจะเป็นเหตุผลที่คุณเจนเธอหมั่นไส้คุณน้อยหรือเปล่าแล้วก็เอาไอ้ของแปลกๆนั่นก็คือหุ่นพยนต์พันสายสิญจน์เน่าเนี่ยเอามาใส่ไว้ในกระเป๋าคุณน้อย ผมไม่รู้นะว่าเธอต้องการให้คุณน้อยถึงขั้นแบบตุยไปเลยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสังเกตดูเวลาคนทำของใส่แบบให้มันตุยไปเลยตามกันอะไรแบบเนี้ยเขาจะไม่เอาของพวกนี้ให้เห็นชัดๆหรอกครับต้องไปฝังรูปฝังรอยอะไรแบบนี้แต่เนี่ยผมคิดว่าคุณเจนเองก็น่าจะไปเอาของพวกนี้มาอีกทีนึงแล้วก็ใส่กระเป๋าไปให้คุณน้อยเจอเรื่องร้ายๆอะไรแบบนั้น อาจจะไม่ได้ต้องการให้คุณน้อยแบบถึงขั้นเสียชีวิตหรอกนะครับ แล้วแบบเพื่อนอย่างเงี้ยเข้าใจยากนะคือต่อหน้าคุณน้อยเธอบอกว่าคุณเจนนี่ดีมากนะเป็นห่วงทุกอย่างซื้อนู่นซื้อนี่มาให้กินตลอดแต่ลับหลังดันเป็นคนแบบนี้แล้วก็กรอกล้องวงจรปิดไปเจอแบบจังหวะหย่อนลงไปพอดีอ่ะมันก็เลยทำให้แบบคุณน้อยแบบใจสลายเลย นึกว่าคุณเจนเป็นเพื่อนสนิทซะอีกแต่เพื่อนสนิทเขาก็จะไม่ทำแบบนี้กันนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณน้อย ตัวคุณเองเคยมีเพื่อนแบบนี้หรือเปล่าเพื่อนแบบคุณเจเนี่ยแหละต่อหน้าเนี่ยดีทุกอย่างแต่ว่าลับหลังเราเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีเติมไข่ซะแบบเหมือนคนไม่รู้จักกันเลย หรือคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานอ่านและตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน แล้วคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณนั่งทำงานนานๆเหมือนผมอย่างหนึ่งที่คุณจะเป็นเหมือนผมเลยก็คืออาการของออฟฟิศซินโดรมซึ่งความลับของผมเวลาผมปวดหลังหลังจากการนั่งทำงานมานานหลายชั่วโมงสิ่งสิ่งนั้นมันก็คือไม้นวดหลังตะขอนวดหลังอันนี้ทำมาจากไม้แท้นะครับตัวก้านทำมาจากก้านสแตนเลสตรงจุดกดถูกลับคมไม่บาดหรือจิ้มหลังแน่นอนสามารถนำมาใช้กดจุดหรือนวดหลังเพื่อบรรเทาอาการปวดหลังจากออฟฟิศซินโดรมได้แข็งแรงทนทานราคาหนึ่งแบงค์แดงมีทอน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ